เสื้อผ้าเนี่ยกูบอกให้มึงซักทำไมมึงไม่ซัก ทำไมมึงไม่ซักแล้วจานชามกูบอกให้มึงล้างมึงยังไม่ล้างเลยกูอยากรู้นะว่านอกบ้านมันมีอะไรมึงถึงได้แล่นออกไปจัง
ก็ถ้าฉันสอนมันดีๆแล้วมันเชื่อฟังฉันเนี่ย ฉันก็จะไม่ต้องเหนื่อย
ตั้งแต่มันเกิดมานะ พ่อก็ทิ้งแม่ไปมีชู้แล้วแม่ก็ตายกูเลี้ยงมันมาทุกวันนี้นะกูไม่มีความสุขเลยสักวันหนึ่ง
อีพริ้งมันมีผัวไปตั้ง3 คนแล้ว ยังจะเอามันอีกหรือ
มึงเอาสิว่าอีเพน กูถามที่เมียเขาแท้งแล้วก็หนีไปฆ่าตัวตายอ่ะก็เป็นเพราะมึงนั่นแหละเวรกรรมอีบาปอีตอแหลหรือว่ามึงร้อนตัวฮะอีพริ้ง มาครูกูพินาศหมดอีนรกเอ้ย
จะไปทำไมโรงพยาบาล
ฉันบอกแล้วไงว่ามันเป็นบ้าอย่าให้มันอยู่ร่วมชายคาเดียวกับเรานะแม่ช้อย วันดีคืนดีมันจะมาเชือดคอคนทั้งบ้านได้นะแม่